นี่เราจะปลูกภูพานเฮนะคะ ต้นกล้าค่ะ ลงต้นกล้า เราก็จะลองก้นหลุมด้วย หยวกกล้วยก่อนนะ เหมือนเดิม ตึ๊บตึ๊บ มี4ต้นค่ะ วันนี้ปลูกภูพานเฮนะคะ 4ต้น
จะไปเยอะๆหน่อย จะได้ขึ้นนะเนาะ
ใส่ครบ4ต้นเลย นี่ค่ะต้นภูพานเฮของเรา ต้นกล้านะคะ ใช้เวลาโต เหมือนเดิมเลย พอๆกับทุเรียนเลย หลุมเราใหญ่
มันเคยเยี่ยมมะพร้าว
คล้ายๆมะพร้าวแต่ว่าให้ผล
รากมันออกแล้ว
เล็กๆ ผลสีส้ม กินได้ทั้งยอดเหมือนกัน
ไม่ได้ครับ
ทั้งผล ทั้งยอดนะคะ ค่ะ เสร็จแล้ว1ต้นนะคะ มี4ต้น ลงไปเสร็จแล้ว1ต้น ภูพานเฮนะคะ รอดูตอนต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร ขอบคุณค่ะ